ปี 2022 เทรนด์โน้ตบุ๊กจะมีอะไรใหม่บ้าง CPU รุ่นใหม่แรงขึ้นขนาดไหน การ์ดจอตัวใหม่มีมาหรือเปล่า แล้วพวกรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะวางขายกันช่วงไหน คลิปนี้ไอ้บอลจะมาเล่าให้ฟังครับ คอมคราบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้แอดมินบอลก็จะมาเล่าถึงเกี่ยวกับเทรนด์โน้ตบุ๊คปี 2022 นี้กันนะผม ซึ่งหลังจากงาน CES ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะ หลายๆแบรนด์นะผมก็เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่มาเพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของตัว Intel AMD Nvidia หรือว่าจะเป็นพวกแบรนด์โน้ตบุ๊กต่างๆเนี่ยบอกเลยว่ามีของใหม่มาเยอะมากๆนะครับผม หลักๆแล้วเนี่ย Intel ก็จะเป็นตัว Intel 72 นะครับ AMD ก็เป็น CPU Ryzen 6000 Series แล้วก็ NVIDIA เนี่ยอาจจะไม่มีการ์ดจอ RTX 4000 Series นะ แต่จะมีพวกรุ่นใหม่ๆที่เป็นตัว Refresh หรือว่าเป็นตัว TI มาต่อท้ายกับซีรีส์ 3000 นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวไอ้บอลจะมาค่อยๆ เล่าไปทีละอย่างนะครับผม เริ่มจากตัว Intel กันก่อนเลยนะครับผม ตัว CPU Intel ในโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีเปิดตัวมามากถึง 28 รุ่นนะครับผม บอกเลยว่าซอยมาถี่เยอะจริงๆนะครับผม แบ่งเป็นรหัส H รหัส P แล้วก็รหัส U นะครับผม ซึ่งรหัส G เนี่ยจะไม่มีแล้วนะ กลายเป็น P กับ U แทนนะครับผม เป็นตัวประหยัดพลังงานนะครับ โดยจุดเด่นของ CPU Intel 72 เลยนะครับ ก็คือทุกรุ่นเนี่ยทั้ง 28 รุ่นนี้นะครับผมจะเป็น CPU Hybrid ก็คือจะมีทั้ง P Core นะครับผมก็คือ Core ใหญ่ Performance Core นะครับ แล้วก็ Core เล็กนะครับผม E Core หรือว่า Efficient Core นะครับผมจะเป็น CPU ประหยัดพลังงานนะครับผม โดยทาง Intel เองเนี่ยเขาเคลมว่านะครับผม CPU Intel 72 เนี่ยจะแรงมากกว่าเดิมสูงสุดถึง 40% นะครับ แล้วก็เคลมใหญ่เลยว่าเป็น CPU Mobile นะครับ หรือว่า CPU Notebook เนี่ยที่แรงที่สุดในโลกด้วยนะครับผม แรงกว่าตัว Apple M1 Max เสียอีกนะครับ จากรูปนะผมจะเห็นได้ว่าตัว Core i9 นะผม 12900HK เนี่ยแรงกว่าทั้ง M1 Max นะครับผม Ryzen 9 5900HX แล้วก็ตัว i9 ตัวท็อปรุ่นเก่านะครับ 11980HK นะ แต่มีข้อสังเกตนิดหนึ่งนะผมจะเห็นได้ว่าตัว Core i9 เนี่ยก็แอบกินพลังงานเยอะอยู่เหมือนกันนะผมไม่รู้ว่าความร้อนของมันจะเป็นยังไงนะ อันนี้ยังไม่มีข้อมูลออกมานะครับผม ส่วนฟีเจอร์อื่นที่เพิ่มเข้ามานะครับผมคือตัว Intel 72 เนี่ยจะรองรับ RAM DDR5 นะครับผม PCIe 4.0 รองรับ Wi-Fi 6 6E นะครับผม Thunderbolt 4 ใส่ได้สูงสุดถึง 4 ช่อง แล้วก็เคลมได้ว่าจะมีประสิทธิภาพในการเล่นเกมมากขึ้นกว่าเดิมถึง 28% ด้วยกันนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่ดูทีละรหัสกันนะครับผมไม่ว่าจะขึ้นภาพให้ดูนะ อันนี้คือเป็นรุ่นย่อยๆ ตัวหลักๆของแต่ละรหัสนะครับผม ตัว i9 นะผมตัวท็อปสุดเนี่ยจะเป็นตัว HK นะครับผม 2900HK มีทั้งหมด 14 core 20 thread จะเห็นได้ว่าตัว core ใหญ่เนี่ยจะมีทั้งหมด 6 core นะผมเป็น 6P นะแล้วก็ core เล็ก 8 core ก็คือ 8E นั่นเองนะครับก็คือ core ใหญ่เนี่ยเขาจะมี 2 thread นะครับผม6คูณ2เป็น 12 บวกกับ 8 ก็เป็น 20 thread นั่นเองนะครับผมนี่คืออธิบายจำนวน core thread ให้เพื่อนๆเข้าใจกันนะครับผมซึ่งเขาจะมี core เล็ก core ใหญ่ทุกรุ่นเลยนะครับทั้งรหัส HPU นะโดยตัว H เนี่ยจะอยู่ในตระกูลโน้ตบุ๊กที่ performance สูงๆนะครับว่าเป็นพวก gaming โน้ตบุ๊กหรือว่าโน้ตบุ๊กตัดต่อทำกราฟิกอะไรต่างๆ ก็คือจะมีขนาดเครื่องใหญ่เครื่องหนาอะไรประมาณนี้นะครับส่วนตัว P core เนี่ยจะเป็นโน้ตบุ๊ก Thin and Light นะครับผมที่เน้นประสิทธิภาพสูง ก็จะอยู่ในโน้ตบุ๊กสายทำงานอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นรหัส U เนี่ยจะอยู่ในตระกูลโน้ตบุ๊กสายทำงานเช่นเดียวกันนะครับผมแต่จะเน้นเรื่องของประหยัดพลังงานมากกว่า เน้นพกพาแล้วก็มีน้ำหนักเบานั่นเองนะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว CPU Intel 72 ต่อมานะครับผมมาดูทางด้าน AMD กันบ้างนะครับสำหรับตัว CPU AMD รุ่นใหม่ในปี 2022 บนโน้ตบุ๊กเนี่ยจะเป็นตัว Ryzen 6000 Series นะผมสถาปัตยกรรมนะครับผมจะเป็นตัว Zen 3 Plus นะครับผมของ TSMC ขนาด 6 นาโนเมตรนะครับใครที่แบบรอตัว Zen 4 อยู่อาจจะผิดหวังสักนิดนึงนะครับผมซึ่งส่วนตัวแล้วคิดว่าน่าจะมาประมาณปลายปีนี้แทนนะครับผมแล้วก็ตัวรหัสของ CPU Ryzen 6000 Series เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับจะมีรหัส H กับรหัส U แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆที่เพิ่มเข้ามานะครับผมจะรองรับตัว PCIe Gen 4 นะครับ USB 4 Wi-Fi 6E RAM DDR5 แล้วก็รองรับพวก HDMI 2.1 DisplayPort เวอร์ชัน2 อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัว CPU Core Thread ของเขาเนี่ยจะไม่ใช่ไฮบริดเหมือนของ Intel นะแต่ยังคงเป็นแบบคอใหญ่คอเดียวเหมือนเดิมนะครับผมก็คือตัวท็อปสุดอย่างตัว Ryzen 9 เนี่ย 6980HX นะครับผมจะมีสูงสุดอยู่ที่ 8 core 16 thread นะครับผมแล้วก็ตัว clock speed ของเขาเนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่สามารถทำได้สูงสุดถึง 5 กิกะเฮิรตซ์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับผมความร้อนจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับซึ่งทาง AMD เองเนี่ยเขาก็เคลมว่าตัว Ryzen Mobile ของเขาเนี่ยหรือว่าตัว CPU บนโน้ตบุ๊กเนี่ยจะแรงขึ้นกว่าเดิมถึง 1.3 เท่านะครับผมแล้วก็ที่เป็นไฮไลท์เด็ดที่สุดเลยสำหรับตัว Ryzen 6000นี่ก็คือตัว on board นะครับผมหรือว่าตัว APU ของเขาเนี่ยจะเป็นชิปกราฟิกสถาปัตยกรรม RDNA 2 นะครับก็คือชิปที่ทำบนในการ์ดจอ RTX 6000 Series นั่นเอง ซึ่งทาง AMD เขาเคลมว่าตัวการ์ดจอ on board เนี่ยจะแรงขึ้นกว่าเดิมถึง 2 เท่ากันเลยทีเดียว ซึ่งจะเปิดตัวมาใหม่ในช่วงแรกเนี่ยทั้งหมดถึง 10 รุ่นกันเลยทีเดียวนะครับผมก็คือจะมีตั้งแต่ Ryzen 5 Ryzen 7 แล้วก็ Ryzen 9 นะครับผมส่วนตัวที่เป็น Ryzen 3 เนี่ยจะเป็นรหัสใหม่ แต่ยังคงใช้สถาปัตยกรรม Zen 3 เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็ไม่นับแล้วกันนะผมนับเฉพาะแค่ตัวที่เป็น Zen 3 Plus นะครับผมโดยภายในงานเปิดตัวเองนะครับผมทาง AMD เนี่ยก็ได้เอาตัว CPU Ryzen 6000 Series นะผมไปเล่นเกม Far Cry 6 นะครับปรับความละเอียด Full HD นะผมปรับกราฟิกระดับปานกลางนะผมสามารถทำ frame rate เฉลี่ยได้สูงถึง 59 FPS กันเลยทีเดียวนะผมก็ถือว่าสูงมากๆนะสำหรับตัวการ์ดจอ on board นะครับซึ่งถ้าเป็นเกม AAA สูงๆเกมอื่นนะทาง AMD เขาก็เคลมว่าสามารถเล่นได้สูงสุดถึง 60 FPS นะผมเมื่อปรับกราฟิกระดับ low ก็เรียกได้ว่าใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กบางๆเบาๆใช้แค่กราฟิก on board เนี่ยตัว AMD ปีนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็เขาบอกด้วยว่าจะมีเปิดตัวโน้ตบุ๊ก AMD เนี่ยมากถึง 200 รุ่นเลยนะถัดมานะครับมาดูทางด้านของ NVIDIA กันบ้างนะครับผมในต้นปี 2022 เนี่ย NVIDIA ยังเปิดตัวมาอะไรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะผมสำหรับตัวฮาร์ดแวร์ใหม่บนโน้ตบุ๊กนะครับหลักๆเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันนะครับก็คือตัว RTX 3080 Ti แล้วก็ตัว RTX 3070 Ti นะครับผมโดยเขาเคลมไว้ด้วยว่าตัว RTX 3080 Ti เนี่ยจะเป็นการ์ดจอที่แรงที่สุดในโลกบนโน้ตบุ๊กนะครับผมสามารถเล่นเกมนะครับผมความละเอียด 2K ปรับกราฟิก Ultra เนี่ยได้สูงสุดถึง 120 FPS บวกๆนะครับผมโดยตัวการ์ดจอเนี่ยจะมี VRAM สูงสุดถึง 16 GB GDDR6X ด้วยกันนะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งตัว RTX 3070 Ti เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าจะสามารถเล่นเกมความละเอียด 2K เนี่ยปรับ Ultra ได้ frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ 100 FPS ด้วยกันนะครับผมแล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะมี VRAM อยู่ที่ 8 GB GDDR6 นะครับผมแล้วก็นอกเหนือจาก 2 รุ่นนี้นะผมจะมีตัวการ์ดจอที่เป็น Max-Q Gen 4 เพิ่มมาอีกหลายรุ่นมากๆนะครับซึ่งเขายังไม่บอกนะว่าจะมีรุ่นอะไรนะผมแต่ก็น่าจะมีพวก RTX 3050 Max-Q 3060 Max-Q อะไรพวกนี้เพิ่มขึ้นมาอีกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวทั้ง RTX 3080 Ti 3070 Ti เนี่ยเขาจะเริ่มวางจำหน่ายพร้อมกับโน้ตบุ๊กแบรนด์อื่นๆเนี่ยในช่วงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ปี 2022 เป็นต้นไปนะครับผมใครที่กำลังจะรอซื้อโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆเนี่ยรอหลังวันที่ 1 กุมภาพันธ์เนี่ยก็น่าจะมีหลายๆแบรนด์เปิดตัวโน้ตบุ๊กกันมาค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับผมรวมถึงนะครับผมทาง NVIDIA เนี่ยก็แอบใบ้กระซิบราคามาด้วยนะครับสำหรับตัวโน้ตบุ๊กที่ใช้การ์ดจอเป็น RTX 3080 Ti เนี่ยจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2499 เหรียญหรือว่าแปลเป็นเงินไทยแล้วนะผมจะอยู่ที่ 83,000 บาทนะครับผมซึ่งถ้าเข้าไทยจริงๆเนี่ย N1 ก็คิดว่าก็น่าจะ 90,000 บวกๆนะครับผมส่วน RTX 3070 Ti เนี่ยจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1499 เหรียญนะครับหรือว่าแปลงเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทด้วยกันนะครับเข้าไทยเนี่ยก็น่าจะเกือบ 60,000 นะครับผมส่วนถ้าเพื่อนถามว่าแล้วในต้นปี 2022 เนี่ยจะมีโน้ตบุ๊กรุ่นอะไรเด็ดๆเปิดตัวมาบ้างนะครับผมหลักๆแล้วเนี่ย N1 ก็เห็นมาหลายรุ่นเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังนะครับก็คือตัว ASUS TUF Gaming นะครับผมมีมาใหม่ครบลายเลยนะครับทั้งตัว TUF A15 TUF F15 แล้วก็ตัว TUF Dash F15 ก็มีมาเช่นกันนะครับผมก็คือมีตัว 3 ลายเนี่ยมาครบเลยนะครับแล้วก็ดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผมการระบายความร้อนดีขึ้นใช้ CPU ตัวใหม่แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับก็คือการ์ดจอเนี่ยเห็นว่าจะใช้ตัววัตต์เต็มมาด้วยนะครับผมซึ่งราคาและวันวางจำหน่ายเนี่ยทาง ASUS เขายังไม่เปิดเผยนะครับผมขึ้นแต่รูปเอามาให้ดูเฉยๆว่าหน้าตาเป็นงี้สเปคประมาณนี้ ถัดมานะผมมาดูทางด้านแบรนด์ Acer กันบ้างนะผมซึ่งก็มีตัวเด็ดของเขาเลยก็คือตัว Acer Nitro 5 ปี 2022 นะครับผมมีทั้งตัวที่เป็น CPU Ryzen แล้วก็ตัว CPU Intel เลย โดย Acer Nitro 5 ปี 2022 นี้นะผมดีไซน์เนี่ยก็เรียกว่าปรับใหม่หมดเลยนะครับตัวแกนฝาพับเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นแกนคู่นะผมจากที่เป็นแกนเดียวนะผมอันใหญ่ตรงกลางนะแล้วก็ดีไซน์ฝาหลังเนี่ย เปลี่ยนใหม่เล่นลวดลายอะไรเนี่ยสวยงามขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก และก็ตัวสเปคที่เป็น AMD Ryzen 6000 นี้นะผมจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,099 เหรียญนะผมหรือว่าแปลงเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยอยู่ที่ 36,500 บาทด้วยกันนะผมจะเริ่มวางจำหน่ายเนี่ยที่ประเทศอเมริกานะผมในช่วงเดือนเมษายนปี 2022 นะครับซึ่งกว่าจะเข้าไทยเนี่ยก็น่าจะราวๆประมาณช่วงเดียวกันนะผมน่าจะประมาณเมษาหรือว่าพฤษภาคมนะแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะผมถ้าแบบ ASUS เปิดตัวเร็วเนี่ย Acer ก็น่าจะเปิดตัวเร็วตามด้วย แล้วก็ขอเพิ่มเติมอีกรุ่นหนึ่งแล้วกันนะผมสำหรับทางด้าน Lenovo Legion 5 นะผมซึ่งในปี 2022 เนี่ยก็จะมีมาใหม่ทั้งตัว 5 ธรรมดาแล้วก็ 5 Pro นะครับผมมีทั้งสเปคที่เป็น Intel 72 แล้วก็ AMD Ryzen 6000 Series ด้วยนะครับผมดีไซน์อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผมทรงเนี่ยมันอาจจะดูคล้ายๆกับตัว ThinkPad นะครับผมจากที่ดูมานะมันจะแบบค่อนข้างเหลี่ยมๆขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวการ์ดจอของเขาก็เป็นทีเด็ดเลยนะครับจะมีให้สูงสุดถึงเป็น RTX 3070 Ti นะครับผมมีกำลังไฟเนี่ยสูงสุดถึง 150 วัตต์กันเลยทีเดียวนะสำหรับตัว Legion 5 Pro นะครับถ้าเป็นตัว 5 ธรรมดาเนี่ย RTX 3070 Ti เนี่ยจะมีกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ 140 วัตต์ด้วยกันนะครับแล้วก็ตัว 5 Pro นะผมจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,429 เหรียญนะครับหรือว่าแปลงเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยก็ประมาณ 47,000 บาทนะครับเข้าไทยจริงเนี่ยบอกเลยว่า 50,000 บาทบวกๆนะครับส่วนตัว Legion 5 ธรรมดานะผมจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,129 เหรียญนะครับหรือว่าแปลงเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 37,000 บาทด้วยกันนะครับผมก็ถือว่าราคาเนี่ยก็พอๆกับรุ่นที่วางขายในปัจจุบันนี้เลยนะและก็จะวางขายไทยเร็วสุดนะผมจากที่ N1 ได้ยินมานะก็จะอยู่ที่ราวๆสักปลายเดือนมีนาคมนี้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับเทรนด์โน้ตบุ๊กในต้นปี 2022 นี้นะผมก็เรียกได้ว่ามีอะไรของใหม่มาเยอะมากๆนะผมพัฒนาแบบก้าวกระโดดจริงๆนะผมโดยเฉพาะตัว Intel จาก Gen 11 ไป Gen 12 เนี่ยก็คือเปลี่ยนสถาปัตยกรรม CPU ใหม่เลยนะผมเป็นแบบไฮบริดนะครับซึ่ง จะใช้งานจริงเป็นไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องรอดูทดสอบกันอีกทีนะผมส่วน AMD เนี่ยก็คือตัวเด่นของเขาจะเป็นตัว APU นะครับก็คือตัวการ์ดจอบอร์ดที่ประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม 2 เท่านะครับผมอันนี้ก็อยากทดลองเหมือนกันนะว่ามันจะเล่นได้ลื่นจริงหรือเปล่าเล่นแบบไม่ต้องเสียบปลั๊กเนี่ยมันจะ frame rate สูงไหมอะไรประมาณนี้ ส่วน NVIDIA เนี่ยอาจจะไม่ได้มีรุ่นใหม่อะไรมามากนะผมเป็นการ refresh ของเก่าเอามาตีบวกเพิ่มประมาณนี้นะครับผมซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาจะซื้อโน้ตบุ๊กอยู่นะผมถ้ารอไหวนะผมพวกรุ่นใหม่ๆเนี่ยน่าจะได้เห็นกันในช่วงเดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะผมหรือว่าของจะเข้าไลน์ครบจริงๆเนี่ยไอ้บอลก็คิดว่าก็น่าจะเป็นช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับผมถ้ารอไหวก็อีกสัก 3-4 เดือนนะแต่ถ้าใครที่รอไม่ไหวเนี่ยบอกเลยว่าช่วงนี้นะครับพวกโน้ตบุ๊กรุ่นเก่าๆนะอย่างพวก Intel Gen 11 หรือว่า Ryzen 5000 Series เนี่ยหลายๆร้านเนี่ยก็กำลังเคลียร์สต็อกกันนะครับผมยังไงก็ลองชั่งใจกันดูแล้วกันนะผมว่าจะรอ gen ใหม่หรือว่าจะซื้อรุ่นเก่าลดราคาดีนะผมอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะแล้วถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะผมมีคำถามหรือว่าอยากจะถามไอ้บอลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองไอ้บอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel คอมคามด้วยนะครับ